สวัสดีครับอยู่ผมคิมครับ อยู่ในช่อง APINUNKIM ครับ วันนี้มารีวิวของเล่นแถมขนมเป็นโอเดนย่านะครับ แถมการ์ดเซนต์เซย่าพาร์ท 3.0 นะครับ ภาค เจ้านรกฮาเดสนะครับ ได้มา6ห่อนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าได้การ์ดระดับไหนกันบ้าง แยกขนมกับการ์ดก่อนครับ ก็จะมาเปิดทีเดียวนะครับ ห่อละ20 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ หนึ่งห่อก็มี2ใบเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ6ซองครับ1 2 3 4 5 6นะครับ มาดูห่อแรกกันเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังการ์ดจำนวนนี้นะครับ นี่ใบแรกนะครับใบที่42นะครับ ของใบที่76นะครับ ยังไม่ได้วิบวับนะครับ นี่ห่อที่สองนะครับ ได้ใบที่15นะครับ กับใบที่73นะครับ ไม่วับนะครับ ห่อที่สามนะครับ ใบที่43นะครับ กับใบที่73ซ้ำนะครับ ไม่มีวับนะครับ ห่อที่สี่นะครับ ใบที่หกนะครับ กับใบที่61นะครับ ไม่มีวับนะครับ ห่อที่ห้านะครับ ดูห่อที่ห้ากันนะครับ ใบที่57นะครับ ไม่มีวับนะครับ ใบที่30นะครับ นี่มีวับนะครับ วับหนึ่งใบนะครับ ดูห่อที่หกกันนะครับห่อสุดท้ายนะครับ ห่อท้ายนะครับ ใบที่6นะครับ ใบที่41นะครับ ไม่มีวับนะครับ วับใบเดียวนะครับ ใบนี้นะครับ ใบที่30นะครับ ก็มีใบที่30ใบที่12ใบที่57ใบที่61ใบที่6ใบที่73ใบที่43ใบที่73ใบที่15ใบที่76แล้วก็ใบที่41แล้วก็ใบที่16นะครับขอบคุณครับ